รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวง safe zone แล้วฉัน
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลยกำลัง reload กำลังยิงต่อสู้
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังชาร์จเกราะ
มี Phoenix Kit ตรงนี้
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน อาจมีอะไรดีๆอยู่ตรงนั้น
ประธานกำลังการมองไม่เห็น
ของฉันพร้อมแล้ว หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ ไปเลยพูดทักทายสิ กำลัง reload พบเป้าหมาย
พบเป้าหมาย
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
น็อกอีกรายแล้วน้อยเอาไว้ระลึกถึง มีกล่องพยาบาลตรงนี้
พบเป้าหมาย กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ อยู่ในการต่อสู้ กำลัง reload พบเป้าหมาย มีคนยิงมาที่ฉัน
พบเป้าหมาย
สมาชิกรายสุดท้ายในทีมศัตรูถูกกำจัดแล้ว กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน ฉันทีมอยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรา
กำลังถูกยิงใส่
เราเจออีกทีมตรงนี้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังสู้กำลังสแกนพื้นที่ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า อยู่ในการต่อสู้
จัดการได้แจ่มสวยเลยฉันเองไม่ต้องห่วง
สังหารศัตรูแล้วสวยเลย
กำลัง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ช่างดีจริงๆ
มี care package กำลังส่งมา
ดูเหมือนจะมี care package กำลังมา มีของใหญ่อยู่ในนั้น
มีคนยิงมาที่ฉันกำลังสู้กับศัตรู ได้รับ damage อยู่ในการต่อสู้ ฉันน็อกศัตรูแล้ว พบเป้าหมาย
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ กำลัง reload ฉันกำลังถูกยิงใส่ ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
กำลัง reload
มีประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลังยิง
น็อกศัตรูแล้วเอาละสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเราจัดการพวกเขาแล้วเราจัดการทั้งทีมแล้ว
ฉันมีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เจอศัตรู ไปทางนี้กันเถอะกำลัง reload
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3มีกล่องพยาบาล
พบเป้าหมาย กำลัง reload กำลังยิง กำลัง reload ส่งน้ำตาลมาให้ฉันหน่อย
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉันกำลัง reload
เจอศัตรู กำลังยิง
กำลัง reload สังหารศัตรู
skill ulti ไปทางนี้กันเถอะ ฟังนะ ฉันกำลังถูกยิงใส่
กำลังยิงต่อสู้ นอกกันรัวๆโยนไปอีกรายแล้ว
ระยะห่างระหว่างเราช่างไกลนัก คอยดูแผนที่ด้วย
พบเป้าหมาย กำลัง reload ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
กำลัง reload
นี่เป็นของขวัญวันเกิดสำหรับคุณ อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
กำลังยิงต่อสู้
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
กำลัง reload
กำลัง reload
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
กำลังยิง กำลัง reload ฟังนะ ฉันกำลังถูกยิงใส่
ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกแล้ว
มีกล่องพยาบาลนะถ้าคุณต้องการ
คอยดูแผนที่
ฟังนะ ฉันกำลังถูกยิงใส่
กำลังถูกยิงใส่ ไปหลอกเหยื่อเลย
พบศัตรู
กำลัง reload
ฟังนะ ฉันกำลังถูกยิงใส่ ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
กำลัง reload กำลัง reload
พบศัตรู
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้ว
ฉันกำลังชาร์จเกราะทำได้ดีมาก ผู้นำสถิติสังหารคนใหม่
ต้องมีคนไปจัดการผู้นำสถิติสังหารคนใหม่นั่นหน่อยแล้ว พวกเขาอวดดีเกินไป
ฉันเป็นผู้นำสถิติสังหาร เราก็เจ๋งพอตัวนะ มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้ เลเวล 3 น็อกศัตรูไปบางส่วน
ตู้มทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
อยู่ในการต่อสู้
กำลัง reload ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
กำลังชาร์จเกราะ มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ รอเดี๋ยวกำลังรักษาอยู่
รอบที่สอง เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล3
กำลัง reload คุณโดนหลอกแล้ว
กำลัง reload
กำลัง reload
กำลัง reload เจอศัตรู
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
ศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้ว เจอศัตรู
กำลังยิงต่อสู้ เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน กำลัง reload
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวล3กำลัง reload เจอศัตรู
ศัตรูถูกน็อกแล้วโอ้ว้าวพวกเขาเพิ่งตายฉันว่านั่นคงเป็นรายสุดท้ายในทีมแล้วล่ะ การยิงแล้วมันก็โดนฉัน
ฉันกำลังถูกยิงใส่
การยิงแล้วมันก็โดนฉัน
ทีมกำลังมาทางนี้
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิงฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
กำลังยิงต่อสู้น็อกอีกรายแล้วเอาล่ะสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเราจัดการพวกเขาแล้วเราจัดการทั้งทีมแล้ว
เหลือทีมครึ่งเดียวไม่มีเวลาให้เหนื่อยแล้ว ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ กำลัง reload
กำลัง reload
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
ตั้งใจฟังละพวกเราอยู่ไม่ไกลจากวง safe zone แล้วเรามีเวลาเหลือ30 วินาที
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
10 วินาทีวง safe zone มาเคาะประตูบ้านแล้ว
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ มี care package กำลังส่งมา
ดูเหมือนจะมี care package กำลังมา มีของใหญ่อยู่ในนั้น มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา ฟังนะ ฉันกำลังถูกยิงใส่
กำลังถูกยิงใส่ กำลัง reload
กำลัง reload แล้วกำลัง ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
รอบที่
เอาละสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้ เลเวล 3
ยิงบอทขนพัสดุแล้วบอกเพื่อนคุณด้วย กำลังยิงต่อ
ฟังให้ดีมีทีมกำลังบุกมา
เดี๋ยวนะมีอีกทีมกำลังมาทางนี้
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
มีการยิงแล้วมันก็โดนยิงต่อสู้
กำ ลังยิงฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
น็อกกันรัวๆโดนไปอีกรายแล้วกำลัง reload
กำลัง reload
แล้วดีนะฝีมือฉันเองไม่ต้องห่วง
กำลัง reload มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้ เลเวล 3
วง
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้ เลเวล 3
มีหมวกตรงนี้เลเวล3
กำลัง reload มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ฉันมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล3ฉันกำลังชาร์จเกราะ ตั้งใจฟังละพวกเราอยู่ไม่ไกล
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
เหลือทีมฝ่ายตัวร้ายแค่2ทีมติ๊กตอก10 วินาทีอย่างน้อยวง safe zone ก็อยู่ใกล้
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
ฉันพนันเลยว่า care package ต้องมีอุปกรณ์แจ่มๆสำหรับเรา
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา
รอเดี๋ยวกำลังรักษาอยู่
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
กำลังยิงต่อสู้มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลัง reload มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
กำลังยิงฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ กำลังติดตั้งโดรนพยาบาล
กำลังถูกยิงใส่กำลัง reload อีก1 นาทีจะหดลงวง safe zone อยู่ใกล้ กำลังถูกยิงใส่กำลังยิงต่อสู้
สังหารศัตรูเป็นภูมิใจ
พวก เจ็บหัวตายฉันว่านั่นคงเป็นรายสุดท้ายในทีมแล้วล่ะ อีก30 วินาทีวงแสงอยู่ใกล้ๆ